เคล็ดลับแก้หนาว ป้องกันป่วยไข้ไอและหวัดง่ายๆ หนาวนี้ไม่ต้องกลัวป่วย อากาศเย็นมักทำให้เราเจ็บป่วยง่ายขึ้น แต่วันนี้เรามีเคล็ดลับที่สุดยอดมาฝากรับรองว่า คุณจะอุ่นสบาย และสุขภาพดีไม่ว่าลมหนาวจะรุนแรงแค่ไหน การสวมเสื้อผ้าหลายชั้นจะช่วยกักเก็บความร้อนได้ดีเลือกเสื้อผ้าที่มีวัสดุให้ความอบอุ่นเช่นผ้าวูลหรือผ้าฟลีซอย่าลืมปกป้องส่วนสำคัญเช่นใส่ถุงมือหมวกและผ้าพันคอเพื่อป้องกันความเย็นเข้าถึงร่างกาย ทานอาหารที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน เช่นขิงน้ำผึ้ง หรือผลไม้ตระกูล ส้มดื่มน้ำอุ่นบ่อยๆ เพื่อปรับสมดุลในร่างกาย และช่วยบรรเทาความเย็นที่สะสม เปิดเครื่องทำความชื้นเพื่อเพิ่มความชื้นในอากาศ และหลีกเลี่ยงอากาศแห้งที่ทำให้เจ็บคอใช้ครีมบำรุงผิวเพื่อลดการแห้งแตกจากความเย็นช่วยให้คุณรู้สึกสบายขึ้น อย่าให้หนาวนี้มาฉุดคุณแชร์วิดีโอนี้ ให้เพื่อนๆของคุณ และลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้กันเลยมาร่วมดูแลสุขภาพ และอุ่นใจไปด้วยกันกดติดตามเพื่อรับเคล็ดลับดีๆเพิ่มเติมอย่ารอช้า